สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งผมฟัง ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ ความรู้สึกเดียวที่เกิดขึ้นก็คือ สิ้นหวัง และไม่ต้องไปถามหานะว่ากกต.จะทำอย่างไรก็กกต.มันถูกปิดหูปิดตา มองอะไรไม่เห็นหมดแล้ว การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการซื้อเสียงทั่วประเทศแต่จับคนซื้อเสียงไม่ได้เลยแม้แต่คนเดียว เลิกพึ่งเลิกหวัง เมื่อเป็นดังนี้นี่ก็ต้องถามว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งผมฟัง ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ ความรู้สึกเดียวที่เกิดขึ้นก็คือ สิ้นหวัง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานว่า ถ้ามีข้อมูลว่านักการเมืองคนไหน ทำสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์ก็ส่งมาผมว่าถ้าพูดอย่างนี้ ไม่สมควรที่จะเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็เขาบอกแล้วว่าข้อมูลมันอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรสงขลาบ้าง อยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้างอยู่ที่ตำรวจไซเบอร์บ้างมันมีข้อมูลอยู่แล้ว แต่กลับมาพูดอย่างนี้ ถ้าเรามีตำรวจที่มีความคิดอย่างนี้คำถามก็คือแล้วเราจะสามารถจับกุมคนเหล่านี้ได้อย่างไร และสิ่งที่กำลังมองต่อไปก็คือ คณะกรรมการปราบปรามป้องกันปราบปรามการฟอกเงินนี่ปปงเนี่ยป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ทำอะไรอยู่ ถ้านายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ในฐานะ นายกรัฐมนตรี หัวหน้าฝ่ายบริหาร ยังไม่สามารถ ทำอะไรได้ เราก็เตรียมยกประเทศนี้ ให้กับกลุ่มไทยเทาที่ร่วมมือกับจีนเทา ยึดประเทศไทยไปเป็นของเขา ยึดจากการซื้อเสียงนี่แหละครับ ไม่ต้องไปมีกำลังทหาร ไม่ต้องมีอาวุธปืน ไม่ต้องมีกองกำลังติดอาวุธเป็นของตนเองแค่มีเงินจากการประกอบอาชญากรรม ที่ได้เงินมาเป็นจำนวน เป็นแสนแสนล้านและเอาเงินนั้นมาซื้อ ประชาชน เพื่อให้ลงคะแนนเสียงให้กับตนเองพวกนั้นก็ยึดประเทศนี้ ไปเป็นประเทศของตนเองได้ ประเทศไทยของเราก็จะกลายเป็นประเทศเทา อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะประชาชนได้มอบอำนาจอธิปไตยของตนเอง ซึ่งเขามีไว้ ให้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งมอบอำนาจอธิปไตยให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อไปใช้อำนาจในการเลือก คณะผู้บริหารก็คือรัฐบาล แต่เมื่อ ประชาชนมอบอำนาจอธิปไตยของตนเองให้กับพวกไทยเทาและจีนเทาเรียบร้อยแล้วรัฐบาลไทยมันก็เป็นรัฐบาลเทาเป็นรัฐบาลของไทยเทาและจีนเทา มันก็เป็นรัฐบาลโดยกลุ่มสีเทา โดยกลุ่มสีเทา ก็จะต้องทำประโยชน์ ให้กับเหล่าสีเทาทั้งหลาย และในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้นั่นคือกลุ่มธุรกิจค้ายาเสพติดติดลำดับหนึ่งในสองของโลกก็คือว้าแดงก็จะเข้ามาร่วมสังฆกรรมกับกลุ่มจีนเทา ผสมพันธุ์กันเป็นอันหนึ่งอันเดียว เงินจากการค้ายาเสพติดเงินจากการทำธุรกิจมืดผิดกฎหมายเงินจากการประกอบอาชญากรรมออนไลน์ครบวงจรก็จะมาซื้อประเทศไทย ถ้ายังโอ้เอวิหารรายอยู่อย่างนี้ เสร็จครับ วันนี้ถ้าหากว่ารัฐบาล ของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินจะจริงจังในการดำเนินการเรื่องนี้ง่ายนิดเดียว คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อายัดทรัพย์สสห้าคนจากภาคใต้มีอดีตรัฐมนตรีด้วยเนี่ย อายัดทรัพย์ นักการเมืองระดับชาติในภาคอีสาน ที่คุณอัจฉริยะได้ระบุแล้วว่าจังหวัดไหน อายัดทรัพย์ กลุ่มนักการเมืองจากภาคเหนือตอนบน ซึ่งเดี๋ยวเขากำลังจะมาแฉ อายัดทรัพย์รัฐมนตรี ที่มีเส้นเงินเกี่ยวพันกับสสชช้าง หลังจากนั้น ก็ทำการ ยึดทรัพย์กลุ่มเหล่านั้น เพื่อเป็นการตัดตอน ไม่ให้กลุ่มอาชญากรรม ออนไลน์ครบวงจรเนี่ย เอาเงินผ่านเอาเงินเถื่อนเงินเทาเงินดำของตนเองผ่านมาให้กับนักการเมืองพวกนี้เพื่อไปซื้ออำนาจเพื่อมาคุ้มครองกลุ่ม แก๊งสแกมเมอร์ทั้งหลาย นอกนั้น ผู้บัญชาการตำรวจที่มีชื่อ ที่ถูกระบุชื่อไว้ต้องมีคำสั่งให้ หลุดจากการทำหน้าที่และให้ปปงอายัดทรัพย์ของคนเหล่านั้น ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินทั้งหมด ใครเคยโอนเงินให้กันใครเคยมีความสัมพันธ์กัน อายัดให้หมด ให้มันเป็นลูกโซ่พ่วงไป เป็นวงจรของการอายัดเงินต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เป็นห่วงโซ่อาชญากรรมยึดมันให้หมด ถ้าไม่ทำอย่างนี้ ไม่มีทางที่จะสกัด ไม่ให้กลุ่มจีนเทาร่วมมือกับไทยเทายึดประเทศไทยได้ การที่ส่งตำรวจ ไป จับตามหมู่บ้านที่มีกลุ่มจีนเทาอยู่นั่นก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ หากต้องการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ดำเนินการในเวลานี้ทันทีเลยนั่นคือการยึดและอายัดทรัพย์เหล่านั้น อายัดแล้วก็ยึดอายัดแล้วก็ยึดปลดพวกนี้ออกถามว่ามีตำแหน่งรับราชการมีทรัพย์สินเป็นร้อยเป็นพันล้านได้ยังไง เงินเดือนสี่หมื่น ค่าประจำตำแหน่งสามหมื่น มีทรัพย์สิน ร้อยล้านมีมาได้ยังไง มันต้องกวาดล้างทั้งประเทศครับ นี่ขนาดรองผู้กำกับคนหนึ่งแค่ดูแลบัญชีม้า ตำรวจจากสน.ดอนเมืองเนี่ย ยังมีรายได้ จากการดูแลบัญชีม้าเดือนละเป็นล้าน และไอ้คนที่มันเป็นเจ้าของล่ะครับ นี่แค่ดูแลจัดหาบัญชีม้าให้ยังได้เดือนละเป็นล้าน ดังนั้นถ้าหากว่าจะสกัดไม่ให้จีนเทาและไทยเทายึดประเทศไทยมีทางเดียวครับคือต้องดำเนินการอายัดและยึดทรัพย์สินพวกนั้น เร็วที่สุด อายัดไว้ก่อนในระหว่าง ที่เรียกคนเหล่านั้นมาชี้แจง เช่นสสคนนี้ แจ้งบัญชีทรัพย์สินเท่านี้ปปงออก คำสั่งอายัดทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ทั้งหมด และให้มาชี้แจงซิไอ้เงินรายได้ที่เข้ามาสามร้อยแล้วมีเงินหมุนเวียนเป็นพันล้าน แล้วมีเงินเข้ามาจากสแกมเมอร์พนันออนไลน์นี่อีกร้อยเจ็ดสิบล้านนี่มาได้ยังไงมาชี้แจง คนนี้แจ้งบัญชีทรัพย์สินมีสามร้อยล้านเอามาดูซิว่าได้เงินมายังไง เคลียร์ทั้งหมดครับ นายตำรวจคนนี้พลตำรวจเอกคนนี้พลตำรวจโทคนนั้น จัดการ เคลียร์ทั้งหมด ถ้าไม่เคลียร์ตอนนี้ ประเทศไทยของเราจะตกอยู่ภายใต้การบงการของกลุ่มจีนเทา ซึ่งมีกลุ่มไทยเทา รับหน้าที่ในการก่อตั้งพรรคการเมืองและเอาเงินจากจีนเทามาซื้อเสียงจากพี่น้องประชาชนเหมือนที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะ เหมือนพรรคสแกมเมอร์ที่กำลังเป็นข่าวฉาวโฉ่อยู่ตอนนี้ กลุ่มจีนเทาเมื่อเห็นว่าพรรคสแกมเมอร์พรรคนี้ มันไม่ไหว ก็ไปหาซื้อพรรคสแกมเมอร์อื่น มันไม่จำเป็นจะต้องทุ่มเงินไปที่พรรคการเมืองเดียวนะครับ พรรคการเมืองนี้ทำยอดไปห้าสิบสส พรรคการเมืองนี้ทำยอดอีกยี่สิบสส รวมแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นมันทำยอดไปประมาณสักสองร้อยหกสิบสสนี่มันก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ มันก็สามารถเอาคนของมันที่จะต้องมาดูแล พวกจีนเทาพวกแก๊งสแกมเมอร์มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เมื่อนายกรัฐมนตรีเป็นลูกน้องของพวกจีนเทาเป็นลูกสมุนของพวกแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เว็บพนันออนไลน์ นายกรัฐมนตรีก็ต้องตั้งรัฐมนตรีที่เป็น ลูกสมุนของพวกจีนเทาพวกแก๊งสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อคณะรัฐมนตรีเป็นลูกสมุนของพวก จีนเทาแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ก็ต้อง ตั้งข้าราชการที่มาเป็นลูกสมุนของ พวกจีนเทาแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมีปลัดกระทรวงมหาดไทยที่เป็นลูกน้องจีนเทาเป็นลูกน้องแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ เราก็จะเห็นปลัดกระทรวงกลาโหม เป็นลูกสมุนของ จีนเทาแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ เราจะเห็นปลัดกระทรวงต่างๆอธิบดีกรมต่างๆล้วนแล้วแต่เป็นลูกสมุนแก๊งจีนเทาล้วนแล้วแต่ตกอยู่ภายใต้การบงการของแก๊ง สิบสี่ เค และพวกวาแดง สรุปแล้ว พวกแก๊ง สิบสี่ เค จีนเทาที่เป็นเจ้าของ อาชญากรรมออนไลน์ครบวงจรและ วาแดงที่เป็นเครือข่ายยาเสพติด อันดับหนึ่งติดหนึ่งในสองของโลกเมื่อเข้ามารวมกันกลายเป็นว่าประเทศไทย ตกเป็น เมืองของพวกวาแดงและแก๊งจีนเทา สิบสี่ เค นี่ไงครับ นี่ไงคือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ขุดรากถอนโคนไทยเทา ที่รับเงิน จากอาชญากรรมออนไลน์ครบวงจรจากยาเสพติดแล้วเอามาซื้ออำนาจในประเทศไทย เราต้องกวาดล้างไทยเทาก่อน ถ้าเรายังกวาดล้างไทยเทาไม่ได้ประเทศนี้ เราจะมีนายเหนือหัวเป็นพวกแก๊ง สิบสี่ เค จีนเทาที่ควบคุมอาชญากร อาชญากรรมออนไลน์ ครบวงจรเราจะมีนายเหนือหัวเป็นพวกค้ายาเสพติดก็คือวาแดงซึ่งวันนี้ ว้าแดงกับจีนเทากำลังร่วมมือกัน นี่ประเทศไทยจะไม่ใช่ มีคนไทยเป็นเจ้าของ ประเทศไทยจะมีแก๊งจีนเทา สิบสี่ เค และพวกวาแดงเป็นเจ้าของ ถ้าเรา ไม่จัดการไทยเทาให้สิ้นซาก